สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวกีฬาค่ำ NBT ค่ำนี้อยู่กับผมตูนวรัตน์และคุณกุ้งโสภิตเช่นเคยนะครับล่าสุดครับอัปเดตออกมาแล้วคณะกรรมการจัดการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 33 มีมติย้าย 10 สนามกีฬาที่จังหวัดสงขลามาที่กรุงเทพมหานครและก็ชลบุรีแทนนะครับวันนี้ท่านอรรถกรศิริลัทธยากรท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการจัดการแข่งขันซีเกมและอาเซียนพาราเกมนะครับโดยมีนายก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนายชัยภักดิ์ศิริวัฒน์ CEO สหพันธ์ซีเกมนางทัศนียพรดวงแก้วผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT2HD และตัวแทนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเป็นการเร่งด่วนครับวาระสำคัญก็คือการย้ายสนามแข่งที่จัดซีเกมที่สงขลา 10 ชนิดกีฬาและบวก 1 ชนิดกีฬาจากชลบุรีมาแข่งที่กรุงเทพมหานครแทนนะครับโดยที่ประชุมเนี่ยให้ความเห็นชอบและส่งหนังสือแจ้งขอย้ายสนามแข่งเพื่อให้สหพันธ์ซีเกมอนุมัติต่อไปแล้วก็มีมติต่อเนื่องเลยครับให้สำรวจค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่ต้องทำการย้ายสนามมาที่กรุงเทพไม่ว่าจะเรื่องตั๋วโดยสารโรงแรมที่พักที่เมื่อวานเรานำเสนอไปว่าต่างชาติเนี่ยเขาก็จองเอาไว้แล้วนะฮะเรื่องห้องพักต่างๆแล้วก็ต้องดำเนินการหาโรงแรมหาสถานที่พักแห่งใหม่ที่กรุงเทพให้กับทั้ง 10 ชาตินะครับโดยให้ทาง NOC หรือว่า National Olympic Center ทั้ง 10 ชาติเนี่ยแจ้งค่าใช้จ่ายตามจริงมาเพื่อที่ประเทศไทยก็จะได้จ่ายค่าชดเชยค่าเสียหายรวมถึงค่าโรงแรมในจังหวัดสงขลาที่ถูกยกเลิกนะครับทั้งนี้ก็เพื่อจะดูแลเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านก็บอกนะคะว่าที่เรียกประชุมอย่างเร่งด่วนเพื่อต้องการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงที ยอมรับค่ะว่าการย้ายสนามแข่งขันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ ได้มีการประสานกับสมาคมกีฬาทั้ง 10 สมาคม ทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันค่ะเห็นด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของงบประมาณที่ต้องเพิ่มขึ้นนั้น ตอนนี้ยังรวบรวมข้อมูล ส่วนต้องใช้งบเพิ่มเท่าไหร่ ได้สั่งการให้การกีฬาแห่งประเทศไทยไปประเมินให้ครอบคลุมทุกด้านสถานการณ์ต่างๆที่ไม่คาดคิดแบบนี้ก็ท่านก็บอกเลยค่ะว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นค่ะ
ที่ประชุมก็มีมติว่า 10 ชนิดกีฬาที่จะจัดที่จังหวัดสงขลาเนี่ยก็จะขอให้ มาจัดที่กรุงเทพมหานครหรือจังหวัดชลบุรีซึ่งจริงๆแล้วก็เรียนว่าทางท่านผู้ว่านะครับแล้วก็ผู้บริหารเนี่ยได้ประสานกับตัวแทนของสมาคมต่างๆ 10 ชนิดกีฬาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าในกรณีที่มันไม่สามารถจัดได้จริงๆเนี่ย เราจะมาจัดที่กรุงเทพหรือชลบุรีได้หรือไม่นะครับซึ่งทราบว่าทั้ง 10 ชนิดกีฬาก็เห็นด้วยนะครับได้รับความเห็นชอบจากตัวแทนของสมาคมต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ผมยังตอบแทนไม่ได้ 100% นะครับแต่ว่า ต้องนำเรียนว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ มันเกิดขึ้นเป็นสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ ไม่ว่าจะจัดที่สงขลาหรือจัดที่กรุงเทพมหานครหรือชลบุรีเนี่ย สถานการณ์เป็นแบบนี้ยังไงก็ต้องมีการ ใช้งบประมาณเพิ่มอยู่แล้วนะครับดังนั้นเองเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ได้ปรึกษากับตัวแทนของสำนักงบประมาณแล้วก็เราจะทำเรื่องนี้หารือเรื่องนี้แล้วก็เวิร์กเรื่องนี้ต่อไปร่วมกันนะครับโดยเร็วนะครับ
เพราะว่า 10 ประเทศเนี่ยจะมีบางประเทศที่เขาติดต่อเรื่องของการเดินทางเรื่องของตั๋วเครื่องบินต่างๆเรียบร้อยแล้วนะอันนี้เราจะดูตามเอกสารจริงนะครับว่ามีการเสียหายเกิดขึ้นหรือไม่แล้วก็ต้องมีการรับรองจาก NOC จากประเทศนั้นๆด้วยนะครับทั้ง 10 ประเทศเราก็ต้องมีการชดเชยเพราะว่าไม่ได้เป็นความผิดของประเทศเหล่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของประเทศไทยเองนะเรื่องของความเสียหายเนี่ยเราพยายามที่จะให้มีผลกระทบในพื้นที่ให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่าเราก็เข้าใจนะครับว่าสงขลาเนี่ยตั้งใจมากนะครับตั้งแต่ระดับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไปจนถึงองคาพยพ เอกชนต่างๆนะครับรวมถึงโรงแรมต่างๆด้วยนะที่บางครั้งเนี่ยก็ต้องขอบคุณจริงๆที่ได้ลดราคาต่างๆเนี่ยแล้วก็อาจจะเสียโอกาสทางธุรกิจไปนะครับในการที่เขาจะต้องได้รายได้ที่เพิ่มขึ้นนะอันนี้ก็จะมีการประเมินอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ยืนยันว่าเป็นมติของที่ประชุมว่าจะต้องดูแลทั้งองค์กรต่างๆหรือว่า ภายนอกประเทศและในประเทศในจังหวัดสงขลาเองด้วยนะครับก็เดี๋ยวคงจะต้องมีการดูตัวเลขโดยรวมอีกครั้งหนึ่งครับ
สำหรับสนามแข่งขันกีฬาซีเกมจากสงขลาที่เปลี่ยนแปลงมาจากที่กรุงเทพนะครับล่าสุดวันนี้ไล่เรียงไปทีละชนิดกีฬา
ค่ะ
เริ่มจากมวยครับ 13-19 ธันวาคมที่จะชิงชัยกันย้ายมาแข่งที่สนามกีฬามวยลุมพินีฟุตบอลชายรอบคัดเลือก 4-11 ธันวาคมมาจัดที่ราชมังคลากีฬาสถานหมากรุกสากล 13-19 ธันวาคมย้ายมาจัดที่เดอะบาซ่าแบงคอกกาบัดดี้ 11-18 ธันวาคมมาแข่งที่ศูนย์ปฏิบัติการกีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์บูซู 13-15 ธันวาคมมาที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
นอกจากนั้นค่ะปัญจักสีลัตนะคะกำหนดแข่งวันที่ 13-17 ธันวาคมย้ายมาจัดที่ Impact Arena เมืองทองธานีฮ4ค่ะยูโดวันที่ 11-14 ธันวาคมจะแข่งขันกันที่หอประชุมราชมงคลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกีฬาเปตองวันที่ 11-15 ธันวาคมนะคะแข่งขันกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ค่ะส่วนคาราเต้วันที่ 11-14 ธันวาคมย้ายมาแข่งขันที่ห้องเจ้าพระยาแกรนด์ฮอลล์สยามพาร์ค ส่วนมวยปล้ำแข่ง 17-19 ธันวาคมนะคะ ย้ายมาแข่งที่แปซิฟิกฮอลล์จังหวัดชลบุรีค่ะ ส่วนบิลเลียดและสนุกเกอร์แข่งขัน 10-17 ธันวาคมตามเดิมนะคะ จะแข่งขันกันที่โรงแรมแบรนด์แอมบาสเดอร์จอมเทียนพัทยา ย้ายมาแข่งขันที่ทันเดอร์โดมเมืองทองธานีค่ะ
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นนะฮะส่วนกรณีกัมพูชาแจ้งถอนเพิ่มอีก 8 ชนิดกีฬาจากการแข่งขันซีเกมเนี่ยเดี๋ยวทางสหพันธ์ซีเกมจะประชุมออนไลน์ร่วมกับชาติสมาชิกในช่วงค่ำวันนี้และเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันครับ